ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะกรมทางหลวงจึงมีคำแนะนำดีๆสำหรับการขับขี่อย่างปลอดภัยในช่วงฤดูหนาวมาฝากค่ะ สำหรับช่วงฤดูหนาวของทุกปีจะมีหมอกลงจัดปกคลุมท้องถนนทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ชัดเจนซึ่งสภาพอากาศเช่นนี้จะพบเห็นได้เป็นประจำในช่วงเช้าของจังหวัดทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบริเวณพื้นที่ภูเขาสูงซึ่งบริเวณเหล่านี้มักจะมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญดังนั้นในช่วงฤดูหนาวจึงมีนักท่องเที่ยวใช้เส้นทางมากขึ้นซึ่งนักท่องเที่ยวมักจะไม่คุ้นชินกับสภาพภูมิประเทศจึงทำให้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ดังนั้นหากต้องการเดินทางในช่วงฤดูหนาวจะต้องมีการเตรียมสภาพความพร้อมของรถยนต์ให้ดีที่สุดโดยเฉพาะยางรถยนต์ระบบเบรกระบบไฟส่องสว่างและระบบช่วงล่างพร้อมทั้งศึกษาเส้นทางให้เข้าใจจากนั้นในระหว่างการขับขี่หากพบว่ามีหมอกลงจัดจะต้องเปิดไฟหน้าและเปิดไฟตัดหมอกช่วยเสริมตามลำดับแต่หากทัศนวิสัยไม่ดีจนมองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้าแนะนำให้หาที่จอดรถนอกเขตทางเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางร่วมกันทุกท่านซึ่งในกรณีนี้ไม่แนะนำให้จอดรถข้างทางอย่างเด็ดขาดเพราะจะทำให้รถที่ขับตามมามองไม่เห็นและอาจเกิดอุบัติเหตุได้ อย่างไรก็ตามกรมทางหลวงจะติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยเพิ่มเติมและใช้วัสดุที่มีค่าสะท้อนแสงสูงสุดเช่นป้ายเตือนแนวทางป้ายเตือนทางโค้งหลักนำทางเป้าสะท้อนแสง และสิ่งสำคัญที่สุดคือประชาชนต้องขับขี่รถอย่างมีสติไม่ประมาทรักษากฎจราจรและปฏิบัติตามป้ายเตือนอย่างเคร่งครัด และนี่คือสาระน่ารู้ที่กรมทางหลวงนำมาฝากในวันนี้ค่ะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง